ค่ายวุฒิพล น่าจะเป็นค่ายลูกเสือเก่านะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาดูนะครับอยู่ ริมลำห้วยลำห้วยทับทันนะครับ ซึ่งเป็นเขตระหว่าง Sisaket สุรินทร์นะครับ ผมเห็นชื่อนะครับว่านี่ครับเขาเขียนไว้ว่าค่ายวุฒิพล แล้วก็นี่น่าสนใจทีเดียวนะครับค่ายลูกเสือเก่านะครับ แล้วมีชาวบ้านมาหาเห็ดกันเยอะทีเดียวนะครับ ที่ผม รู้ว่าเขามาหาเห็ดเพราะว่ามีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่เต็มเลยนะครับถามชาวบ้าน ว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดไว้แล้วก็มาหาเห็ดนะครับนี่ ตรงนี้ก็มีนะครับการหาเห็ด อ่ะเป็นยังไงเนาะครับหาเห็ดหมานบ่ครับ ได้บ่ บ่บ่เคยมีเป็นไหนบ่ บ่แล้วแต่หมานไผหมานมันบ่ โอ้